ไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังหรือหมุนนะครับ สามารถทำได้คล่องแคล่วมากนะครับ สิบคะแนนแรกครับสามสิบสองวินาทีนะครับสิบคะแนนแรกได้ไปแล้ว ตอนนี้หุ่นออโต้เริ่มออกทำงานได้เลยนะครับถ้าพร้อม หุ่นออโต้ทำได้ดีนะครับตอนนี้ได้ไปแล้วครับตอนนี้สามสิบห้าคะแนนแล้วนะครับเวลาผ่านไปหนึ่งนาที มันจะเป็นไปได้เรื่อยๆนะครับแต่จะวางทันไหมไม่เอ่ย โอ้โหพอดีครับตอนนี้แม่สุดยอดจริงๆครับ พอดีกันเป๊ะเลยครับแม่ เหมือนเปลี่ยนมือต่อมือเลยครับ
เรียบร้อยครับใช้เวลาไป
สิบคะแนนแรกครับสามสิบสองวินาทีนะครับสิบคะแนนแรกได้ไปแล้ว ตอนนี้หุ่นออโต้เริ่มออกทำงานได้เลยนะครับถ้าพร้อม หุ่นออโต้ทำได้ดีนะครับตอนนี้ได้ไปแล้วครับตอนนี้สามสิบห้าคะแนนแล้วนะครับเวลาผ่านไปหนึ่งนาที มันจะเป็นไปได้เรื่อยๆนะครับแต่จะวางทันไหมไม่เอ่ย โอ้โหพอดีครับตอนนี้แม่สุดยอดจริงๆครับ พอดีกันเป๊ะเลยครับแม่ เหมือนเปลี่ยนมือต่อมือเลยครับ